โล test โล test ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่นะครับก็นะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อผมจะมารีวิวนะครับ โคกหนองนานะครับขนาดสามไร่หน่อยๆนะครับเกือบสี่ไร่นะครับตรงนี้ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับจังหวัด ชัยภูมินะครับตัวนี้ ก็ รูปแบบประมาณนี้นะครับ เป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ ที่หน้าแคบตรงนี้นะครับ ก็นะครับก็จะมีการทำทางนะครับเข้ามาตรงนี้ ครับทำทางมาตรงนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนทำทางเข้ามานะครับ แล้วก็ ขนาดทางนี่ก็สูงนะครับประมาณเมตรสิบเซนนะครับ ความกว้างนะครับทางตัวนี้อยู่ที่หกเมตรนะครับ ทางก็จะประมาณสี่เมตรหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ฐานมันหกเมตรนะครับเอ่อข้างบนมันก็สี่เมตรนะครับมันจะมีแนว slope ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าไปข้างในนะครับก็จะมีบ่อนะครับ จุดแรกนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาน้ำตื้นนะครับเป็นปลาเล็ก ตรงนี้นะครับ ขนาดก็สิบเมตรนะครับลึกประมาณสองเมตรนะครับ บางทีอาจจะได้สองเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้ นะครับ ขั้นต่ำประมาณสองเมตรนะครับเป็นบ่อน้ำตื้นแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่สองเมตรนะครับ ระหว่างคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีนะครับ เอ่อตะพัก ตะพักกันน้ำนะครับตะพักน้ำตลอดนะครับประมาณ สองจุดสามจุด แล้วแต่นะครับตรงนี้ ก็ ถ้าเราเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับมายืนอยู่ตรงบ้านที่เรายืนอยู่นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดความกว้างของพื้นที่สร้างบ้านนะครับ อยู่ที่กว้างยี่สิบเมตรนะครับยาวประมาณสามสิบเก้าเมตรถึงสี่สิบเมตรนะครับ ตอนแรกว่าสามสิบสองเมตรนะครับ เจ้าของที่บอกว่าขอเพิ่มอีกนะครับ ห้าหก เมตรก็ ก็น่าจะได้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้นะครับแบบนี้นะครับ นี่ วันหนึ่งนะครับอีกประมาณ สี่ห้า ปีต้นไม้มันใหญ่นะครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ สระนะครับเป็นสระน้ำลึกนะครับความลึกที่ห้าเมตรนะครับตรงนี้ เอาดินทั้งหมดนะครับมาถมเป็นถนนตรงนี้ แล้วก็เป็นถนนข้ามมาตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นบ้านตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ข้างเคียงนะครับถมสูงมากเลยนะครับตรงนี้ พื้นที่ข้างเคียงถมสูงประมาณสามเมตรนะครับแต่ว่า เขาเอาดินจากที่อื่นมาถมนะครับเราไม่สามารถที่จะไปถมแข่งกับเขาได้นะครับ เราถมได้แค่เมตรหนึ่งนะครับตรงนี้ เขาถมหมดตรงนั้นนะครับที่สี่ไร่หมดไปล้านกว่านะครับ <laughs> เรามีเงินแค่ หลักแสนนะครับก็ทำได้แค่นี้นะครับก็อยู่ได้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ก็อยู่ได้นะครับเราอยู่ได้นะครับ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะครับ <laughs> ไม่มีเงินขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้ทำเป็น อะไรที่มันเป็นแบบว่า อะไรนะ พาณิชย์เชิงพาณิชย์อะไรเราแค่ทำเชิงพักผ่อนนะครับตรงนี้ ถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้นะครับนี่จุดนี้เราก็จะมองเห็นสระน้ำนะครับรอบด้านเลยนะครับ น้ำรอบขวานะครับเป็นบ่อน้ำลึก นะครับตรงนี้น้ำลึกจะมีบ่อน้ำตื้นน่าจะตื้นตรงนี้นะครับ ลึกประมาณสองเมตรห้าสิบแล้วก็เป็นลึกห้าเมตรก็ดูก่อนนะครับว่าดินมันพอหรือเปล่าถ้าดินไม่พอนี่เราก็จะขุดลึกทั้งหมดนะครับลองดูก่อนนะครับ ถ้าเรามายืนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดพักผ่อนนะครับ สร้างบรรยากาศตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เกือบยี่สิบเมตรนะครับ นี่นี่ ถ้าเราไปยืนตรงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับเห็นสระน้ำผมชอบมากเลยนะครับ ผมชอบออกแบบแบบว่าเรานั่งนั่งชิลนะครับนั่งคลายอารมณ์นะครับ <laughs> ก็จะมองเห็นสระน้ำรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับมานั่งกินเหล้าอะไรกันเนี่ย ผมไม่กินเหล้านะ ผมนั่งดูครับดู YouTube ดูอะไรตรงนี้ก็ เป็นนะครับจุดพักผ่อนนะครับไปในตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนะครับตรงนี้เยอะนะพื้นที่เยอะนะตรงนี้ สามารถที่จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้นะครับตรงนี้ ครับประมาณนี้นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาออกแบบนะครับหลายวันเหมือนกันนะครับเราก็ไปสำรวจพื้นที่มาแล้วนะครับ สำหรับนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ จะทำโคกหนองนานะครับเชิงที่พักอาศัยนะครับ ไม่ใช่เพิงเชิงเกษตรนะครับไม่เน้นรวยนะครับเน้นพักผ่อนนะครับ สามารถนะครับติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ ราคาถูกครับราคาถูกใจนะครับ อย่างตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ราคานี้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ บางคนว่า หนึ่งแสนสองทำไมมันแพงจัง ผมว่าไม่แพงนะครับ <laughs> ถ้าท่านนะไปซื้อดินนะครับ ซื้อดินนะครับ หรือให้เขาเหมาถมนะครับท่านมีเงินแสนสองนะครับท่านจะถมได้แค่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นทุ่งนานะครับแต่ถ้าแสนสองนะครับ คุณจ้างผมนะครับผมกราบงามๆเลยนะครับเนี่ยผมจะทำทางทำถนน ทำคอนทัวร์ทำที่ยกบ้านทำอะไรโอ้โหทุกอย่างนะครับ วางท่ออีกนี่เออว่ะลืมท่อว่ะ ท่อเจ้าภาพซื้อมาให้ผมนะครับมีตังค์ซื้อท่อนะครับท่อประมาณสามท่อนไม่กี่บาทหรอกครับ <laughs> ก็ท่านจะได้นะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับเงินแสนสองนะครับ โอ้โหผมทำมาหลายที่แล้วครับประทับใจหมดนะครับราคาก็ถูกนะครับ หรือว่า ท่านใดนะครับ มีถูกกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็ให้ท่านลองไปสอบถามดูนะครับว่าทำได้ไหมแบบนี้นะครับ ผมทำได้ครับเพราะว่า เจ้านี้นะครับ คือแฟนพันธุ์แท้นะครับบริษัทรุ่งเรืองศิริกุลนะครับอู้ ติดตามมากันยาวนานนะครับ ติดตามกันมายาวนานมากนะครับใช้เวลาติดตามกันอยู่เป็นปีนะครับ กว่าจะได้ไปดูกว่าจะได้ไปขุดนะครับนี่ก็ต้องรอ สรุปแล้ว หลังจากที่ตกลงแบบกันเรียบร้อยราคาเรียบร้อยก็ต้องรออีกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่า ตกลงเรียบร้อยขุดพรุ่งนี้เลยไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอละหานทรายนะครับยังขยับไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องรอนะครับคาดว่าน่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับจะได้เข้าไป หรืออาจช้ากว่านั้นนะครับหรืออาจจะเป็นปีหน้าก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ปีนี้นะฝนมาเร็วมากนะครับเราพยายามที่จะ เร่งมือนะครับให้เสร็จนะครับ ทุกเจ้านะครับตรงนี้ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ เพราะผม นะครับไม่ใช่นักออกแบบมืออาชีพ แต่ว่า ก็ ก็พอทำได้นะครับทำได้นะครับทำได้แบบ เด็กๆนะครับไม่ถึงขั้นแบบว่ามืออาชีพ ออกแบบกันนะครับเพราะว่า ผมก็ทำแบบ เข้าใจของผมเนาะ ลูกค้าก็เข้าใจเหมือนกันนะครับดูง่ายนะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ต้องไปจ้างเขาแพงนะครับ ติดต่อผมเนี่ยจบครบ นะครับในที่เดียว มาตรฐาน <laughs> ไม่สวยนะครับสำหรับไม่สวยไม่ถูกใจนี่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ แต่ถ้าสวยนะครับถูกใจแล้วเรื่องมากนี่ไม่จ่ายตังค์นี่โดนตบนะครับ <laughs> โอ้โหทำให้ขนาดนี้นะครับไม่สวยไม่ถูกใจไม่จ่ายตังค์ บริษัทเจ๊งเลยนะครับเพราะน้ำมันมันแพงนะครับตรงนี้ ก็ ผมก็ทำให้เต็มที่นะครับ ถึงจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่เราก็คิด คิดให้เต็มที่นะครับละเอียดอ่อนมากนะครับ แต่ผมก็กังวลนะครับในเรื่องของ ระดับน้ำนะครับที่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ๋อน้ำตรงนี้ที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ อาจจะท่วมก็ได้นะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้อง เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านนิดหนึ่งนะครับ กดไปกดมานี่ลูกค้าก็งงนะครับ <laughs> ผู้ชมก็งงเนาะเอา ก็ลมประมาณนี้แหละ นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ พอเรานั้นนะครับจะลงคลิปใหม่ๆนะครับ สาระเบิ้ง มั่วเบิ้งนะครับ ให้ท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่นะครับสละเวลานะครับรับชมคลิปนี้ แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งสอง action
บริษัทรุ่งเรืองศิริกุลครับ รับขุดโคกหนองนาทั่วทีปทั่วแดน